เจ้าของเว็บพนันเนี่ยนะก็เป็นผู้การท่านหนึ่งจะเป็นใครเมื่อละเมิดต่อกฎหมายก็ต้อง ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะถึงเพื่อนกันก็ต้องขออนุญาตดำเนินคดี ลูกน้องเนี่ยที่มันกระทำความผิดเนี่ยพยายามทำให้นายทะเลาะกันเขาเรียกว่าชั่วซ้ำซากก็ต้องยืนยันว่าไม่มีรองผบตรคนไหนผู้ช่วยคนไหนไปเกี่ยวข้อง นะครับลูกน้องชั่วเองก็ชั่วเพราะตัวเองจากการที่สื่อมา บอกผมอยู่เรื่อยนะครับว่า ถ้า ถ้าผู้ต้องหาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวผมนะผมจะดำเนินการหรือไม่ นะครับนะก็ได้บอกสื่อไปแล้วว่าท่านผบตรเนี่ยท่านสั่งการนะครับว่า จะเป็นใครเมื่อละเมิดต่อกฎหมายก็ต้อง ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะถึงเพื่อนกันก็ต้องขออนุญาตดำเนินคดีนะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นจากการขยายผลต่อนะครับนะเราก็ทำให้เราพบได้ว่านะครับนะเจ้าของเว็บพนันเนี่ยนะก็เป็นผู้การท่านหนึ่งนะครับก็สื่อก็คงทราบอยู่แล้วนะครับนะก็จึงได้ ขอมัดดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหากับผู้การท่านนี้เนี่ยก็ล่าสุดก็เมื่อวานได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจชั้นประทวนเพิ่มเป็นหนึ่งรายนะครับนะซึ่งเป็นตำรวจที่ ที่เป็นผู้ที่ทำรายงานการสืบสวนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ร่วมกับบอยอยู่ใกล้ตัวบอยนะครับทั้งขับรถขับลาให้บอยอันนี้เป็นตัวหลักนะครับแต่ก็รับสารภาพสิ้นหมดแล้วนะครับประเด็นที่มันนำไปสู่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ยก็เพราะว่ามีการใช้คนนอกนะครับถ้าท่านลองไปดูให้ดีนะครับนะผมว่าเคสนี้ ตำรวจเนี่ยนะอันนี้ผมพูดภาพรวมว่าตำรวจเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่นะแต่ไอ้คนที่ไปคนนอกเนี่ยนะน่าจะ ร่ำรวยมหาศาลนะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้มันถึงเป็นเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับนะการที่เราใช้คนนอกมาทำงานแบบนี้แล้วก็ใช้คนนอก มากำกับตำรวจนะครับประเด็นเหล่านี้ก็คือเหมือนผีเห็นผีก็คือตำรวจเราไม่มีใครรู้หรอกว่า เว็บอันไหนใหญ่ไม่ใหญ่เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ คนแบบนี้ดูไอ้คนแบบนี้มันก็จะเห็นว่าเว็บอันไหนใหญ่ นะเมื่อเว็บอันไหนใหญ่ก็กำหนดเป้านะไปที่นายเป้ นะครับนะทีนี้การตั้งราคาค่างวดเนี่ย ก็ตำรวจเราไม่รู้เรื่องหรอกนะครับว่าเว็บอันไหนมันใหญ่ไม่ใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คนแบบนี้แหละนะครับในการไปค้นหาแล้วก็ตั้งราคา การดำเนินคดีเหล่านี้รวมถึงชลบุรีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผู้ช่วยผบตรรองรองคนไหนที่เป็นผู้กระทำผิดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เกิดจากอะไรครับลูกน้องเนี่ยที่มันกระทำความผิดเนี่ยนะครับพอรู้ว่าตัวเองไปไม่รอดแล้วก็พยายามทำให้นายทะเลาะกัน นะครับก็มีแค่นี้ คือ ตัวเองเนี่ย ทำชั่วเองนะครับแต่พอมีเรื่องนะก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่องนู้นเรื่องนี้พยายามโยงประเด็นไปเรื่องเอ่อเรื่องเอ่อ แย่งชิงตำแหน่งผบตรบ้างอันนี้คือลูกน้องเนี่ยเขาเรียกว่าชั่วซ้ำซาก นะครับนะก็วันนี้ก็ต้องยืนยันว่าไม่มีรองผบตรคนไหนผู้ช่วยคนไหนไปเกี่ยวข้อง นะครับลูกน้องชั่วเองก็ชั่วเพราะตัวเองเรื่องนี้มันไม่มีใครใครเตรียมนะมันเกิดจากการขัดแย้งกันภายใน นะแล้วก็ถึงนำมาสู่การแจ้งความ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ